ห้าสี่สามสอง
ครับสำหรับ อี พี นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วมาดูว่า อี พี หน้าว่าผมจะปั้นรูปนี้ออกมาเป็นยังไงสมบูรณ์สวยขนาดไหนอย่าลืมให้
แตกต่างจากมือปั้นประติมากรรมคนอื่นๆ เพราะเอกชัย วรรณแก้วใช้เท้าปั้นค่ะ อาศัยความเข้าใจกายวิภาคที่ศึกษาจนแม่นยำ จะลงน้ำหนักบนดินด้วยวิธีไหนก็ไม่ใช่อุปสรรค นี่เป็นครั้งแรกที่ศิลปินไร้แขนคนดังปั้นรูปตัวเองค่ะ แต่หากเป็นรูปที่ผู้คนให้ความเคารพ เช่นครุฑที่เพิ่งออกแบบเป็นเหรียญองค์พญาครุฑเอกชัยชนะในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า เอกชัยใช้ส่วนอื่นของร่างกายสร้างสรรค์ พยายามจับอุปกรณ์ด้วยคอหรือไหล่ เหมือนตอนวาดรูปเพื่อให้ความเคารพ ทำไปคุยไป เพราะนี่คือการบันทึกเทปรายการใหม่แกะกล่อง ชื่อสบายสบายสไตล์เอกชัย ที่เริ่มปล่อยทุกวันจันทร์บนช่อง YouTube เมื่อกลางเดือนมกราคม แม้ศิลปินร่างเล็กจะออกสื่อมาเยอะ แต่โอกาสได้มีรายการของตัวเอง ก็หวังสร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆ แบบเป็นกันเอง
อย่ามองในสิ่งที่ขาดจนพลาดในสิ่งที่มี คุณอาจจะมีดีกว่าคนอื่นก็ได้ แต่คุณแค่ไม่กล้าแค่นั้นเอง สอง ผมจะให้เขารู้จักเกี่ยวกับเรื่องหลายๆอย่างที่ ทุกคนไม่เคยทำแล้วบอกกับตัวเองว่าทำไม่ได้ แล้วอย่างผมนะผมที่ไม่มี ครบสมบูรณ์เนี่ย แล้วทำไมผมถึงทำได้ล่ะ แล้วทำไมเราถึงปั้นไม่ได้เราครบกว่าเขาอะ แค่นั้นเอง ที่ผมอยากทำ YouTube และอย่างผมอยากจะสะท้อนอีกหลายๆสื่อหลายๆอย่างที่ผม อาจจะทำ และคนคิดว่าคุณลองกล้าทำ
มาเยี่ยมบ้านพี่เอกชัย วรรณแก้วนะคะ ใครมาเนี่ยก็จะได้รับการต้อนรับอย่างอุ่นจากเจ้าตัวนี้ค่ะข้าวจี่ข้าวจี่ไม่ได้เลย ข้าวจี่อันนา มาแล้วค่ะคุณผู้ชมเจ้าตัวนี้นะคะ ก็จะต้อนรับแขกทุกคนที่มาเยือนค่ะ บ้านหลังนี้เนี่ยก็อยู่มาประมาณ ห้า ปีนะคะ แต่ยังมีอีกหลาย ๆ มุม หรือว่าบางห้องที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน แต่เปิดเผยครั้งแรกในช่อง YouTube ของพี่เอกชัยค่ะ
และนี่ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะครับ ที่เรารู้สึกว่าเออ เรา
เปิดห้องพระสุดหวงที่ที่ใช้หลีกหนีความวุ่นวาย สะท้อนตัวตนคนทำงานศิลปะที่ต้องมีสมาธิ หรือจะเป็นชั้นบนของบ้านที่ไม่เคยเผยที่ไหน คือภาพชีวิตส่วนตัวที่ปล่อยหมดเปลือกครั้งแรกในช่อง YouTube ของเอกชัย วรรณแก้ว แม้แรกเริ่มอยากตะลุยไปสัมภาษณ์ศิลปิน ต้องปรับแนวมาเล่าเรื่องใกล้ตัวก่อน เพราะลดการเดินทางในสถานการณ์โควิด สิบเก้า
เราต้องใช้พนักงานให้คุ้มนะ
หากเป็นไปตามเป้าหมายเดิมคือเสริมพลังใจในชีวิต ว่าคนเล็กๆที่ร่างกายไม่เหมือนใครอย่างเขา ยังเป็นได้ทั้งศิลปิน พิธีกร และพ่อครัว อีกทั้งตอนนี้ยังเป็นนักศึกษาปริญญาโท คณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬา ใกล้จบการศึกษาด้วยศิลปะจุดประเด็นความเท่าเทียม
ผมจะพูดถึงความเท่าเทียม อ่าความเท่าเทียมก็คือการไม่แบ่งแยก เห็นไหมแต่ละสีเนี่ย ทุกคนมีความคิดที่แตกต่างกัน มีความชอบที่แตกต่างกัน มีมุมมองที่แตกต่างกัน อย่างหลายๆคนจะอาจจะรังเกียจว่าเฮ้ยมึงเอาเท้ามากินอย่างนี้ แต่เพื่อนผมหรือคนที่ผมสนิท อย่างน้องหนึ่งน้องนกเนี่ย เขาจะคิดอีกแบบนี่คือมือของเขา มันไม่ได้แปลกมันไม่ได้แตกต่าง แล้วแต่คุณคิดเองว่านี่มันต่ำหรือสูงแค่นั้นเอง
แม้มีชื่อเสียงเป็นทั้งศิลปินที่โด่งดังเรื่องภาพเหมือน และเป็นนักพูดที่คนไทยรู้จัก
สเก็ตงาน
หากในวัยใกล้เลขสี่เอกชัยวรรณแก้วยังไม่หยุดพัฒนาตัวเอง
ออกแบบงานแล้วก็เขียนงาน อยู่ตรงนี้ที่
หวังได้แสดงละครในบทบาทที่ไม่คุ้นเคย
ส่งงานสเก็ตแล้วก็ขยายงาน
เพื่อหยิบจับเรื่องราวมาถ่ายทอดในงานศิลปะ
ที่ไม่หยุดที่กันหรือแม้แต่
ขยายฐานความคิดและความรู้สึกไปให้ไกลกว่าเดิม
ญาติแม้แต่ แล้วก็ข้างบนก็คือ
กริษฐาดีมี
งาน
ThaiPBS
ปี
รายงาน
ที่อาจารย์ให้มาแล้วก็ ชาพุทธ